ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เยอะขนาดนั้น ฉันก็วีนนะ
จุ๋ม
อืม
ในเวลาบายสีก่อนนะ
อะไรนะเขาเขียนว่าอะไรนะคะ
พี่จุ๋มมาดูนี่สิ
อืม
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้พี่เจนก่อน
โอเคค่ะ
ไหน โอ้โหจุ๋ม
อะไรคะ
จะอ่านเห็นไหม
นี่ค่ะ
ไม่เห็น
เขาบอกว่าน้องโมเดล คิดถึงโมเดลเขาบอก
สงสัยเสียแล้วล่ะเก่ง
ใช่ไหม
โมเดลโมเดล
ไม่ติดเหรอพ่อ
อืม
ไฟไม่ติดเหรอ
มีแต่คนบอกว่าคิดถึงน้องโมเดลเลย
อืม
มีแต่คนคิดถึงน้องโมเดลมาเข้ากล้องหน่อยค่ะ น้องโมเดล
เมื่อกี้เราเห็นขนตาเหลือเท่าไหร่นะ
เข้าไปแล้วไง
เหลืออันเดียวปะ
อ่ะโอเคน้ำตรงขนตาเหลือหนึ่งตรงเนาะ
เฮ้ยเหลือสองเก่ง
สองใช่ไหมได้จัดไปก่อน
โอ้คุยคุยคุยไม่เป็นเลยอ่านยังอ่านไม่เห็นเลย
มาค่ะอ่านให้
โมเดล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 จ้าแค่นั้นแหละเออ
คนเรียกน้องโมเดลเออ
พี่จุ๋มถ้าอันนี้เราใส่ซองจะไอ้นี้แบบป่ะพี่จุ๋ม
คอยหนูแป๊บหนึ่งนะคะ ปู่เจนโมเดลเอาน้องโมเดล
พี่จุ๋ม
ฮะ
อันนี้ใส่ซองได้ไหมอันนี้อันนี้
กันแดดเหรอ
อันนี้
แตก
อ๋อโอเคงั้นใส่อย่างนี้แล้วใส่กล่องดีกว่า
เออ เพราะว่ากันแดดมันตึงเนอะวะแตกเอา
อืม ไปแรงไปกันแดดแล้ว
อืม
กันแดดมีสองอัน
คุณพ่อหล่อเหมือนเดิมเลยเขาบอก
อืม
อืมหืม
เจนหล่อ
เราเหมือนเดิม
น้องโมเดลเข้ากล้องหน่อยค่ะ
อืม
จะส่งของให้เขาบอกน้องโมเดล
แต่
พี่เขาจะให้ของขวัญเนี่ยเลยน้องโมเดลมาเข้ากล้องหน่อยค่ะ
ฮะฮะพี่อ๋อพี่อ๋อ
โอ้โห
เอาสิจะให้ของพี่เขาบอกว่า จะส่งของให้อะ
คุณนามิพี่จุ๋มมี
มองไว้มองไว้อะมาแล้วค่ะ
มีศูนย์ศูนย์ที่นี่ยังมีศูนย์ศูนย์ที่ตั้งเราบ้างป่ะ
มีมี
นี่โมเดลวาดเองเหรอเนี่ย
ขอบว่า
ระบาย
โชว์ดิ
เร็วระบายสีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
อุ้ยระบายสี ไม่ได้ว่า
แต่กินโค้กไม่มีน้ำตาลอ่ะ
มีค่ะ
อุ้ยว่าสวยจัง
รีบเลยบอก
ระบายค่ะ
สวยมะนกยูงสวยมาก
ระบายสีค่ะไม่ได้วาดค่ะ
มาคุณบุกมา
สวยไหม
สวย
สวย
พี่เก่งยังทำไม่ได้เลย
ค่ะ
ปู่ก็ทำไม่ได้
ใช่
สีอะนะ
ใช่
ระบายสี
คนเราเนี่ยเหลือเชื่อ
วันนี้ใช้ วันนี้ใช้สีอะไรลูก
เนาะ
สีอะคริลิก
เหลือเกิน
เหลือ
เป็น
คน
เกิน
สี
เหลือเกิน
จริง
marker
คน
ๆมันมันไม่ใช่ครั้งแรกไงว้าวมันไม่ดี
marker ค่ะ marker
ก็ไม่ใช่ครั้งแรกอะแล้วครั้งนี้เยอะด้วย
เลยเนาะ โมเดลบอกพี่แอนเอาโค้กให้ป้าหน่อยดิ
โอเคค่ะ
ไม่มีน้ำตาลนะ
โอเคค่ะ
มีแววศิลปะน้องโมเดลหน้าเหมือนโบเจนเรียกแต่โมเดลนะพ่ออะไม่เคยเรียกชื่อบุ๋มเลยนะ
ใช่
ไม่ใช่ในนี้คือขึ้นโมเดลโมเดลโมเดลจ้าก็อ่าน
อืม
บอกว่าบุ๋มสั่งให้อ่านคอมเมนต์ออกมาก็อ่านไง อ้าวผิดอีก
สิ หนูมันอายุสามสิบแล้วนี่
แกไม่อยู่ เอาไหมจะไปทำให้เอาไหม
พี่จุ่มเร็วเออพี่จุ่มเนี่ย
เอาก็ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาอะไรนะมันเก่งว่าอะไรนะ
เคยแทงขึ้นไปข้างบน
โอ้
แก้มบุ๋มสวัสดีค่ะ หนูหันไม่เห็นพอดี ขาเล็กมาก เอาอะไรมาขาเล็ก จริงเหรอ แบบแรกนึกว่าสะพายกระเป๋า
อ๋อ
อะไรหรอ
นั่นไง สะพายกระเป๋าอะ
อ๋อ เสื้อใช่ไหม
ใช่
เออ เหมือนสะพายกระเป๋าอยู่บ้านเลย อุ้ยสาวใจดีท่านหนึ่ง ที่มีหมูกระดูกหมูอยู่บนหัว
ดูแบบไม่ชอบกินเลยนะ
นี่ตอนนี้หายแล้วนะแล้วพร้อมและหิวแล้วด้วย
ฮะ
พี่จุ๋มมาดูนี่สิ
หายปวดท้องและหิวแล้วด้วย
เก่งเหรอ
จริง
ปากซีดเลยนะ
แล้วหายแล้ว
ไม่ใช่เพราะว่าพ่อไปโทรไปร้านขายยาให้กินยาไง สั่งยาให้ไง สองเม็ดจบเลยอะ พี่จุ๋มเราคิดดูแล้วหิวแล้วอะ
ติดผมอย่างอุ้ยขอบคุณค่ะ
ใกล้
จริงเมื่อเช้ามันไม่ได้ไง มันไม่หยุดยาตัวนั้นมันไม่หยุด